เมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย จัดงานมอบรางวัลสุดปังนะคะ D Online Award 2021 Prototype นะคะให้กับเหล่านักธุรกิจคนดังศิลปินดาราณห้องประชุมไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ และหนึ่งในนักธุรกิจคนดังนะคะที่เข้ารับรางวัลดังกล่าว คือนักธุรกิจสาวไฟแรงนะคะ คุณวรรณวรี พวกดี CEO แบรนด์ไข่มุก Meree นะคะแล้วก็สบู่ไข่มุก Meree ผลิตภัณฑ์บำรุงสุดปังนะคะที่กำลังได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี จนมียอดการจัดจำหน่ายอย่างมากมายในขณะนี้นั่นเองค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ถูกเสนอชื่อ แล้วก็ถูกเลือกให้มารับรางวัลนี้นะคะก็คือตรงนี้เป็นรางวัลการันตีนะคะดีออนไลน์นะคะ ก็คือการตลาดทุกอย่างมันจะต้องดีนะคะ ตามสมชื่อในส่วนของตัว รางวัลที่เราได้รับค่ะสำหรับตัวชูโรงของเราก็คือจะเป็นครีมไข่มุก Meree ค่ะ ซึ่งสำหรับครีมไข่มุก Meree นะคะ เราจะเน้นในส่วนของนวัตกรรมการนำเข้าสารสกัดจากประเทศอิตาลีนะคะ ซึ่งตัวนี้จะทำให้เนื้อครีมของเราอะค่ะ ซึมซับไวไม่มันเหมาะสำหรับคนไทยแล้วก็ เอเชียนะคะ ก็คือเหมือนกับรางวัลที่แล้วที่เราได้รับมาก็คือจะเป็นรางวัลสุดยอดแนวคิดผลิตภัณฑ์สู่สากลนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ตอกย้ำได้เลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ Meree ของเรา อันนี้คุณภาพครับประกบนะคะ สำหรับในส่วนของตัว Meree นะคะ ที่เราได้รับรางวัลในตรงนี้ก็คือ 1 กล่องนะคะ ของเราจะเป็นในส่วนของครีม Meree ไข่มุก Meree ตัวนี้นะคะ เราก็จะมีในส่วนของสบู่ Meree ซึ่งเป็นสารสกัดจากไข่มุกนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือสูตรนี้นะคะ คิดค้นแล้วก็พัฒนามาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ โดยทีมพัฒนาของเราอะนะคะ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน ของตัวสินค้านะคะ ของตัวไข่มุกตรงนี้ แล้วก็เป็นความภูมิใจมากๆที่วันนี้ได้มีแบรนด์ Meree นะคะ ให้ทุกคนได้ใช้ แล้วก็อยู่ในราคาที่จับต้องได้นะคะ ก็คืออยู่ที่ 350 บาทนะคะ แต่คุณจะได้สินค้าทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ ในส่วนของตัวไข่มุก Meree อะนะคะ เลี่ยงไม่ได้เลย เมืองไทยของเรานี่คือปัญหาหลักคือแดดนะคะ เราเจอกันอยู่ทุกวันนะคะ ตัวนี้จะ ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ค่ะ แล้วก็รอยดำที่เกิดจากสิวนะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยได้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้ใช้รวมกันแล้วเสร็จปุ๊บเราจะเห็นผลได้ชัดเจนค่ะค่ะ ในส่วนของการขายของต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ก็คือส่งออกกว่า หมื่นชิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมีออเดอร์มาจากประเทศเวียดนามนะคะ กัมพูชาแล้วก็ลาวนะตอนนี้นะคะ ส่วนในประเทศไทยที่วางแผนไว้ก็คือเราต้องการให้สินค้าตัวนี้ค่ะ ไปอยู่กับทุกพื้นที่ทุกภาคนะคะ นั่นก็คือเราจะใช้เป็นตัวแทนหลักของแต่ละภาคนะคะ เพื่อที่จะได้สำเร็จไปด้วยกันได้ไวขึ้นค่ะ ของแบรนด์ตัวนี้นะคะ เราคิดค้นมา 4 ปีกว่านะคะ แล้วก็โดยทีมงานที่ มีความเชี่ยวชาญในการผลิตครีมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ออกมาดีที่สุดเราออกมาหลังโควิดค่ะ ในส่วนของโควิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราส่งแค่ตัว test ออกไปนะคะ ปรากฏว่าผลตอบรับจากต่างประเทศน่ะเยอะมาก จริงๆเราไม่ต้องการเราไม่อยากขายในเมืองไทยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการตลาดที่นี่สูง นะคะ แต่ว่าด้วยผลิตภัณฑ์ที่มันดีอะค่ะ ก็เลยต้องเมืองไทยก็ต้องได้ใช้นะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เราภูมิใจมากของความเป็น Meree ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ Meree มีขายตามเพจหลักของบริษัท ก็คือจะเป็นในส่วนของ เพจ Meree นะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถได้ที่เพจหลักของ วินด็อกนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ ทำให้ทุกคนสามารถติดต่อได้ง่ายขึ้นนะคะ ในส่วนของ Facebook Line ก็ ขึ้นมาเลยค่ะว่า Meree ก็จะพบทุกช่องทางในการติดต่อค่ะ